สิ่งที่มองไม่เห็นใช่ว่าจะไม่มีอยู่จริง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวหลอนๆในครั้งถัดๆไป ผีเฮี้ยนโรงงานหลอน ยามกะดึกมักจะมีเรื่องเล่าหลอนๆให้ได้ฟังกันเสมอ สวัสดีครับ ผมมีเรื่องเล่าโดนผีหลอกจากการทำงานเป็นยามกะดึกมาเล่าให้ได้ฟังกัน ย้อนไปสมัยที่ผมยังเป็นหนุ่ม ผมได้ไปสมัครทำงานที่โรงงานทอผ้าแห่งหนึ่ง ทางปากเข้าเมืองกรุงเทพ ผมได้ทำงานในตำแหน่งยามกะดึก มีรุ่นพี่หลายคนเล่าประสบการณ์ที่เคยเจอกับตัวในตอนปฏิบัติหน้าที่ในยามดึก ให้ผมได้ฟังไม่เว้นในแต่ละวัน ตลอดระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์ที่ผมปฏิบัติหน้าที่ ผมก็ไม่ได้เจอเรื่องราวแปลกๆหลอนๆอย่างที่รุ่นพี่ได้เล่า จนในบางครั้งผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของการรับน้องใหม่อย่างผมมากกว่า จนกระทั่งเรื่องราวหลอนๆนั้น มันได้เกิดขึ้นกับตัวของผมเอง มันจึงได้เปลี่ยนความคิดของผมไปตลอดกาล เรื่องของคืนนั้น ผมได้เข้างานตั้งแต่เวลาสองทุ่ม ผมเดินไปตอกบัตรลงเวลาเข้างาน ก่อนจะเดินไปเปลี่ยนกะเข้างานกับรุ่นพี่คนหนึ่ง ก่อนที่พี่คนนั้นจะกลับออกมาจากงาน รุ่นพี่ยังทิ้งท้ายให้ผมอีก ว่าคืนนี้อาจจะมีเพื่อนมาเฝ้ายามเยอะ ไม่ต้องเป็นห่วง ไม่เหงาอย่างแน่นอน ในตอนนั้นผมยังยิ้มและหัวเราะกับสิ่งที่รุ่นพี่พูดหยอกอยู่เลย ไม่นึกไม่ฝันว่ามันจะเกิดขึ้นจริงๆ เวลาห้าทุ่มกว่า ในตอนนั้นบรรยากาศมันเริ่มเย็นยะเยือก ผิดปกติ จนผมเองก็รู้สึกได้ ผมเดินไปเดินมามองสำรวจไปเรื่อย อยู่ตรงหน้าป้อมยาม มองขึ้นไปบนหอพักพนักงาน ผมก็เห็นว่ามีเพื่อนๆ ที่เพิ่งจะเลิกจากกะ ทยอยผลัดเปลี่ยนกันเดินขึ้นไปพักผ่อนบนหอพัก มีเพื่อนๆพนักงานมองลงมาตรงที่ผมยืนบ่อยมาก ผมก็คิดแล้วว่ามันแปลกๆ เพราะปกติจะไม่ค่อยมีใครสนใจที่จะมองลงมาเลย แต่ผมเองก็ไม่ได้คิดอะไรมาก รู้สึกแค่ว่ามันแปลก และรู้สึกอึดอัดเล็กน้อย แต่ในคืนนั้นผมก็ไม่ได้เห็นอะไร จนกระทั่งเช้าของวันรุ่งขึ้นในช่วงสายๆ รุ่นพี่ก็ได้มาเปลี่ยนกะกับผม ในขณะที่ผมเองกำลังจะเดินขึ้นไปพักผ่อนที่หอ พวกเพื่อนๆกะเมื่อคืน เขาเข้ามาทักว่าเมื่อคืนนั้นผมเห็นอะไรไหม เจออะไรบ้างหรือเปล่า ผมเองก็ส่ายหน้าไม่เจออะไร แต่เพื่อนๆกลับบอกว่า เมื่อคืนตอนที่เดินขึ้นหอ บังเอิญมองลงไปตรงที่ผมยืนปฏิบัติหน้าที่อยู่ พวกเขาเห็นว่าผมนั้นไม่ได้อยู่เพียงลำพัง เพราะได้มีกลุ่มคนจำนวนหนึ่งนั่งอยู่รอบๆตัวของผม เป็นเงาดำๆ ไม่ว่าใครที่มองลงไปตอนนั้นก็บอกเป็นเสียงเดียวกันหมด ว่าเห็นเหมือนๆกัน หลายคนหลายคำบอกเล่า ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันหมด เล่นเอาผมถึงกับขนลุกขนพองขึ้นมาในทันที แต่ในระยะเวลาสองสัปดาห์ ผมก็ไม่เห็นอะไรเหมือนอย่างที่เพื่อนๆเห็นกันเลย จนกระทั่งช่วงเปลี่ยนกะ ผมได้เข้ายามตอนแปดโมงเช้าเลิกสองทุ่ม ในคืนนั้นเอง ผมก็ทำกิจวัตรประจำวันเสร็จ ผมก็เตรียมตัวเข้านอน เพราะเหนื่อยจากการทำงาน ในห้องผมพักอยู่กับเพื่อนเพียงแค่สองคน เพื่อนของผมชื่อคม ในนามสมมุตินะครับ ผมเข้านอนก่อนผม สักประมาณสี่ทุ่มน่าจะได้ที่ผมปิดไฟเข้านอน ในคืนนั้นอากาศก็เย็น แต่ผมกลับรู้สึกอึดอัดกว่าปกติมาก มันเหมือนกับว่ามีคนจ้องมองผมอยู่ตลอดเวลา เวลาผ่านไปดึกสงัด ในระหว่างที่ผมนั้นนอนหลับอยู่ ผมก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะอะไรก็ไม่รู้ แต่อยู่ดีๆ ผมก็ตกใจตื่น ในตอนนั้นผมลืมตาขึ้นมา ภาพภายในห้องมันค่อยๆชัดขึ้น ผมนอนหันหน้าไปหาคมเพื่อนของผม เรานอนห่างกันสักประมาณสองมือเอื้อม ผมเริ่มเห็นอะไรบางอย่างมันผิดปกติ ตรงข้างๆเพื่อนของผม ผมพยายามขยี้ตามองฝ่าความมืดไป ปรากฏร่างสีขาวโพลน ความยาวเท่ากันกับเพื่อนเลย มันนอนอยู่ข้างๆเพื่อนของผม ผมพยายามมองและตั้งสติ ในตอนแรกผมคิดว่าผมน่าจะฝันอยู่ แต่พอผมขยี้ตาก็แล้ว สะบัดหัวก็แล้ว แต่ภาพนั้นมันยิ่งเด่นชัดขึ้นกว่าเดิมอีก ร่างสีขาวโพลนมันค่อยๆขยับหน้า หันมามองผม ดวงตาของมันแดงก่ำ ร่างมันเริ่มขยายใหญ่ขึ้นกว่าเดิม มันค่อยๆฉีกยิ้มให้ผม จนมองเห็นในปากสีดำปนแดง รอยยิ้มกว้างออกจนฉีกไปถึงหู เท่านั้นแหละครับ ผมรู้โดยสัญชาตญาณ ว่านั่นคือผีหลอกอย่างแน่นอน ผมตั้งสติได้ ผมรีบลุกขึ้น เตะเท้าออกไปอย่างแรง จนผมได้ยินเสียงร้องอุ๊บออกมาทีหนึ่ง ไม่นานก็มีเสียงแทรกความมืดออกมาว่า ไอ้ห่า มึงเตะกูทำไมวะ กูเจ็บนะเว้ย เท่านั้นแหละ ผมก็รู้ทันทีเลย ว่านั่นคือเพื่อนของผมเอง ผมรีบลุกไปเปิดไฟขึ้น พอแสงสว่างเข้ามาแทนที่ความมืดมิด ผมก็เห็นว่า ผมนั้นได้นอนขดคู้ มือสองข้างกุมอยู่ที่เอวข้างหนึ่ง ผมจึงรีบเข้าไปดูอาการเพื่อน มันเจ็บพอสมควร ไม่แปลกหรอกครับ เพราะมันโดนผมถีบเข้าอย่างเต็มแรง มันบ่นให้ผมยับเลยทีนี้ ผมจึงเล่าให้มันฟังว่าผมเห็นอะไร ดีที่มันเชื่อผม ไม่งั้น ผมคงโดนมันถีบกลับแน่ๆ และตลอดทั้งคืนนั้น ผมกับเพื่อนก็ได้เปิดไฟนอนทั้งคืนเลย พอเช้าวันรุ่งขึ้น ผมกับเพื่อนก็ได้ไปถามรุ่นพี่ว่าประวัติโรงงานแห่งนี้มันเป็นไปยังไงมายังไง รุ่นพี่จึงเล่าให้ฟังว่า อันที่จริงแล้วบริษัทเขาไม่ให้เล่า แต่เห็นพวกผมเจอบ่อยและหนัก เลยจะเล่าให้ฟัง ว่าเดิมโรงงานแห่งนี้เคยเป็นโรงงานเฟอร์นิเจอร์มาก่อน อยู่มาวันหนึ่งได้เกิดเหตุไฟไหม้ ไฟลุกลามอย่างเร็ว เปลวไฟลุกลามโหมขึ้นร้อนแรง แล้วมันเป็นโรงงานที่กว้างใหญ่มาก จึงทำให้คนงานหนีออกมาไม่ทัน จึงเกิดการสูญเสียครั้งใหญ่ พนักงานล้มตายกันอย่างน่าสยอง ถูกย่างสดๆ ทุกข์ทรมานก่อนจะตาย เหตุการณ์ในครั้งนั้นเป็นข่าวใหญ่ประจำปีนั้นเลยก็ว่าได้ เจ้าของโรงงานได้จ่ายค่าชดเชยให้กับทางครอบครัว และได้ปล่อยทิ้งให้ร้างไป เพราะบริษัทขาดทุนหลายล้าน ต่อมาก็ได้มีนายทุนมาจากจีน ได้มาเห็นพื้นที่เข้า เกิดนึกชอบ ก็เลยขอเช่าซื้อที่ดินต่อจากคนเดิม ปัจจุบันจึงได้กลายมาเป็นโรงงานทอผ้าที่พวกผมทำกันอยู่ แต่ในระหว่างที่ก่อสร้าง ก็มีพวกคนงานก่อสร้างเจอผี มาแบบตัวดำๆก็มี มาแบบแขนขาหลุดก็มี บางวันมีคนได้ยินเสียงร้องไห้โหยหวนชวนสยอง ดังแว่วออกมาเป็นระยะระยะ จนต้องเปลี่ยนผู้รับเหมาเป็นว่าเล่น เพราะไม่มีใครอยู่ได้นาน เนื่องจากความเฮี้ยน กว่าจะสร้างเสร็จเล่นเอาเจ้าของคนใหม่ถึงกับปาดเหงื่อไปหลายทีกันเลยล่ะ พอสร้างเสร็จก็เริ่มเปิดเป็นบริษัทโรงงานทอผ้า และรับสมัครพนักงานรุ่นแรกๆ ก็มีการบวงสรวงไหว้เจ้าที่นะ แต่ด้วยความเป็นพวกคนจีน เลยไม่ค่อยได้เชื่อเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ และการประกอบพิธีกรรมอะไรที่แตกต่างไปจากไทยมาก ต่อมาพอเปิดโรงงาน พนักงานที่เข้ากะกลางคืน มักจะมีคนเจอดีอยู่บ่อยครั้ง เรื่องของความเฮี้ยนจึงถูกพูดถึงกันมากในหมู่พนักงาน บางคนที่เจอถึงกับอยู่ไม่ได้ต้องลาออกกันไปเลยทีเดียว แต่พอมาถึงรุ่นหลังๆนี้ก็ไม่ค่อยมีใครได้เจอหรอก นานๆทีจะมีคนเจอ พอผมได้ฟังรุ่นพี่เล่ามาถึงตอนนี้ ผมกับเพื่อนก็ถึงกับมองหน้ากัน ต่อมาไม่นานหรอก ผมได้มีโอกาสนั่งคุยกันกับเจ้าของโรงงาน แกพอจะพูดไทยได้ จู่ๆก็มีรุ่นพี่พูดถึงเรื่องผีหลอกขึ้นมา ผมจึงได้โอกาสบอกคำแนะนำว่าให้นิมนต์พระมาสวด อัญเชิญดวงวิญญาณให้ไปผุดไปเกิด ทำบุญโรงงานบ้างในสักครั้ง ตอนแรกผมก็พูดไปเล่นๆ เพราะผมก็แค่พนักงานธรรมดาธรรมดา ไม่นึกว่าเจ้าของโรงงานเขาจะเชื่อคำแนะนำของผม พอหลังจากทำบุญใหญ่ในโรงงาน ก็ไม่เคยได้ยินว่ามีคนโดนผีหลอกอีกเลย ผมกับเพื่อนก็ทำงานต่อมาเรื่อยๆ เกือบๆจะสิบปีได้ ผมกับเพื่อนก็ลาออกกลับภูมิลำเนา มาหางานทำที่บ้าน ทุกวันนี้ก็ไม่รู้นะครับว่าโรงงานนั้นยังจะมีคนเจอผีอยู่อีกหรือเปล่า ผมเข้าไปเมืองกรุงขับรถผ่าน ปัจจุบันโรงงานได้เปลี่ยนชื่อเป็นภาษาอังกฤษไปแล้ว ผมก็ไม่แน่ใจว่าได้เปลี่ยนมือเจ้าของ หรือแค่เปลี่ยนชื่อบริษัทกันแน่ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะคะ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า ส่วนวันนี้แอดมินต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ